อ่ะมาดูข้อที่ 6 กันสวัสดีครับนะก็มาดูข้อที่ 6 กันเขาบอกว่าวัตถุหนึ่งมีมวลเท่านี้นะฮะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่านี้ต่อมาได้รับการโดนโอ้โหเห็นประโยคนี้เลยชื่นใจ มันรู้เลยว่าเป็นเรื่องของการดลการดลอยู่ในเรื่องอะไรพี่เต้ยโมอะไรน้องจำได้ไหมน้องจดเลยโมเมนตัมน้องต้องรู้เลยการดลในเรื่องของโมเมนตัมเบื้องต้นน้องแก้ตัวเลขให้หนึ่งเป็น 3.6 นะเขาบอกว่าเกิดการดลในทิศเดียวกับการเคลื่อนที่ key ตรงนี้สำคัญนะเกิดการดลในทิศเดียวกับการเคลื่อนที่ และเป็นการดลง่ายๆโดยเป็น1มิติเขาถามว่าจงคำนวณหาความเร็วสุดท้ายของวัตถุนะหลังได้รับการดลนี้นะลูกเพราะฉะนั้นการดลต้องเข้าใจก่อนนะฮะทบทวนก่อนนะฮะทบทวนให้การดลคือการเปลี่ยนแปลงโมเมนต์แหละโมเมนตัมเพราะฉะนั้นการดลคือการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมมันคือ delta P โอเคไหมแล้วโจทย์ถามความเร็วปลายมันเป็นเท่าไหร่ แล้วบอกความเร็วต้นมัน 6.5 มันจะไปยากอะไรอะการดลมันคือ delta P คุณต้องรู้ตรงนี้ก่อน ปีนี้ออกการดลปีหน้าไม่ออกแรงดลอ่ะลองดูดิโอเคไหมปี 68 ไม่ออกแรงดลไปเน้นที่ดีเหอะแนวนี้มีเยอะในคอร์สเอนทานเพราะฉะนั้น delta P delta P ก็เท่ากับ m คูณ delta V delta V ก็เป็น m v ลบ u อีกบรรทัดหนึ่งก็แทนค่าแหละการดลหนูก็แทนไป 3.6คูณ10กำลัง3 m เท่าไหร่ลูกมวล 1.2คูณ10กำลัง3เห็นไหม v ลบ u v ติดไว้ u คือ 6.5 ที่เหลือตัดเลข เห็นไหมปีนี้ทำไม่กี่บรรทัดเองโอเคไหมพูดแล้วขนลุกเลยนะ10กำลัง3ตัด 12 1 12 12 3 36 เห็นไหมกลายเป็น3บวก 6.5 เท่ากับ v v ได้ 9.5 จบเลยกายอย่างภูมิใจข้อที่ 5 เพราะฉะนั้นการโดนคือการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมข้อนี้จะไปยากอะไร key สำคัญคือมันเป็นการโดนในทิศเดียวกับการเคลื่อนที่ตรงนี้สำคัญ เพราะฉะนั้น EP นี้ง่ายสั้นกระชับรวบรัดตัดตอนกับฟิสิกส์พี่เต้ย EP นี้พี่เต้ยไว้แค่นี้แล้วเจอกันใน EP หน้าสวัสดีครับ